วันนี้น็อตอเนกประสงค์ออกนะคะ นี่คือน็อตอเนกประสงค์น็อตล้อรวมที่ใช้ได้กับ รถญี่ปุ่นรุ่นแปดน็อตทุกรุ่นนะคะนิสสันอีซูฮีโน่ฟูโซใช้รุ่นนี้ค่ะรุ่นเดียวไม่ต้องแยกเป็นรุ่นรุ่นนะคะไม่ต้องสต็อกของเป็นแยกเป็นยี่ห้อยี่ห้อตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้กับได้กับทุกรุ่นนะคะสังเกตนะคะ มี เหลี่ยมมีมีเหลี่ยมมีติ่งให้ใช้ได้กับฮีโน่ แซด เอ็ม แล้วก็อีซูนิสสันอีซูฮีโน่ฟูโซรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะไม่ต้องซื้อแยกนะคะค่ะแล้วรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาให้ตัวใหญ่ แล้วก็แข็งแรงความแข็ง สิบจุดเก้า นะคะตัวนี้นะคะ ตอนนี้กำลังนิยมมากเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้ก็แข็งแรงกว่ารุ่นเดิมสังเกตจากแกนนะคะตัวนี้แกนใหญ่กว่าเดิมนะคะแข็งแรงความแข็ง
Wow.
สิบจุดเก้า ค่ะนี่นะคะซ้ายสีเงินขวาสีทองตอนนี้กำลังนิยมมากเลยนะคะ วันนี้ออกนะคะออก ลูกค้าที่ บริษัทขนส่งทั่วไปหรือว่าร้านยางตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนจากรุ่นเดิมมาใช้รุ่นนี้แล้วนะคะวันนี้ออกแล้วนะคะนี่นะคะค่ะ ขึ้นเลยวันนี้ขึ้นเลย โอเค ยกค่ะยกยกยก